ล่าสุดเผยวันเงินเข้าเราไม่ทิ้งกันเดือนพฤษภาคม เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้รวบรวมข้อสงสัยจากประชาชน เกี่ยวกับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ช่วยเหลือโควิด สิบเก้า พร้อมตอบคำถามดังนี้ เงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทในรอบเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเริ่มทำการโอนเข้าบัญชีเมื่อใด ตอบ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือโควิด สิบเก้า ในรอบเดือนพฤษภาคม จะตรงกับวันที่ได้รับเมื่อเดือนเมษายน เช่น ได้รับวันที่ แปด เมษายน ก็จะได้วันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับรอบ สอง และรอบ สาม ตามลำดับ ยกเว้นหากตรงกับวันหยุดราชการ หรือวันหยุดธนาคารจำเป็นต้องเลื่อนออกเป็นวันทำการถัดไป ทั้งนี้โครงการเราไม่ทิ้งกัน หรือมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนี้ เริ่มจ่ายเงินวันแรกของล็อตแรกเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้มีผู้ได้รับสิทธิ์ราวๆ สองจุดแปด แสนราย เท่ากับว่าหากใครที่ได้เงินในเงิน วันแรกของการจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน เงินก็จะโอนเข้าบัญชีตามวันเดิม แต่ถ้าเป็นวันหยุดก็ต้องเลื่อนออกไป เป็นวันปกติทำการนั่นเองอย่างไรก็ตาม นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบหนึ่งเดือน ว่ามีจำนวนการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายการ ปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย กระทรวงการคลังได้ใช้ฐานข้อมูลและระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สี่จุดสอง ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ ในระบบประกันสังคม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดห้า แสนราย ดังนั้นจึงมีผู้ที่เข้าข่าย สามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ ตามมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์และจำนวน สิบจุดหก ล้านราย และคลังได้โอนเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่ จำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการโอนเงินช่วยเหลือผู้ได้รับสิทธิ์อีก สี่จุดแปด แสนราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี หกสาม กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาของรอบเดือนเมษายนด้วย รวมเป็น สอง เดือน โดยขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อ ประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาอย่างรวดเร็ว และสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน สามจุดห้า ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลโดยเร็วต่อไป ล่าสุดเปิดตารางวันเวลาโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบต่อไปธนาคารไหนได้ก่อนเช็คกันเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะโอนเงิน ห้าพัน บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน สองจุดหก ล้านราย ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินควบ สอง เดือน คือรอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยจะเริ่มโอนเงินในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี หกสาม เนื่องจากวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคม เป็นวันหยุดราชการ โดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาท สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ หนึ่ง เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะ การลงทะเบียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด สี่ จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้น จึงสามารถตรวจสอบสถานะได้ ล่าสุด มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์วันเวลา การรับเงินจากธนาคาร โดยได้ระบุข้อความว่า มีเวลาโอนเงินธกสด้วยค่ะ ทุกครั้งไม่เคยเห็นทีมธกสค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวได้โพสต์เวลาโดยประมาณที่เงินจะเข้าของแต่ละธนาคารว่า เวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที ธนาคารกสิกร เวลาตีหนึ่งยี่สิบนาที ธนาคารธกส เวลาตีหนึ่งห้าสิบนาทีธนาคารออมสิน เวลาตีสองสิบเก้านาทีธนาคารไทยพาณิชย์ เวลาตีสามหนึ่งนาทีธนาคารกรุงเทพ เวลาตีสามยี่สิบนาทีธนาคารกรุงไทย เวลาตีสามสี่สิบนาทีธนาคารกรุงศรี เวลาตีสามสี่สิบสามนาทีธนาคารทหารไทยหรือธนาชาติ ธนาคารอื่นๆไม่ทราบเวลาที่แน่ชัด งานนี้รีบดูด่วนกันเลย เริ่มแล้วธนาธรแจกเงิน สามพัน บาทวันที่สอง กติกาแสนง่ายกว่าเมื่อวานอีก จากกรณีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าคณะก้าวหน้าได้จัดคอนเสิร์ตออนไลน์ แฮชแท็ก Mayday Mayday เราช่วยกัน เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ในไทย และได้ประกาศแจกเงิน สามพัน บาท ให้กับผู้ที่เดือดร้อนทันที อีกทั้งยังได้มีการนัดแนะหนึ่งทุ่มของวันนี้วันที่ สอง พฤษภาคม แจกอีกรอบ โดยวิธีการขอรับเงินในรอบที่สองนี้ ก็คือเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของคณะก้าวหน้าอันล่าสุด เพื่อขอรับสิทธิ์เงิน แฮชแท็ก Mayday Mayday เราช่วยกัน โดยกรอกชื่อนามสกุล และบอกเหตุผลว่าจะนำเงินไปใช้ทำอะไร โดยให้สิทธิ์ทุกคนทำตามกติกาและมาก่อนเท่านั้น เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากการบริจาคโดยประชาชนด้วยกันเอง หากอยากให้มีคนได้รับจำนวนมาก ต้องช่วยกันบริจาคให้มากที่สุด สามารถร่วมระดมทุนได้ที่ชื่อ บัญชีนางสาวพนิกาวานิช เลขที่บัญชี สี่ศูนย์เก้า สี่ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าแปด ธนาคารไทยพาณิชย์ ล่าสุด คุณช่อพนิกาแจงคืนนี้แจกคนละ สามพัน บาท เผยวิธีขอรับเงิน จากกรณีคณะก้าวหน้า Progressive Movement จัดกิจกรรมเมเดย์พร้อมระดมทุนบริจาคเงินระหว่างคอนเสิร์ต จะถูกส่งต่อไปให้เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยแจกเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ สามพัน บาท โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจน เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด นางสาวพนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้า ชี้แจงกรณีดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์เพจคณะก้าวหน้าว่า การระดมทุนผ่านคอนเสิร์ตดังกล่าวนั้น คณะก้าวหน้าเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการจ้างศิลปินที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาเล่น พร้อมกับเปิดระดมทุนจากพี่น้องประชาชนระหว่างคอนเสิร์ต เพื่อส่งต่อให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนที่ขอรับสิทธิ์ผ่านทางเพจคณะก้าวหน้า สามพัน บาท แกนนำคณะก้าวหน้ากล่าวต่อว่าเราได้เงินจากการบริจาคเท่าไหร่ เราก็เอาไปให้คนที่ขอรับสิทธิ์ทั้งหมด เมื่อคืนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเล่นคอนเสิร์ตไป สี่ ชั่วโมงกว่า มียอดบริจาครวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันสี่สิบสี่ บาท เมื่อรวมกับผู้ที่บริจาคหลังจากนั้น ทำให้ได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท สามารถนำไปให้กับพี่น้องประชาชนที่ขอรับสิทธิ์เข้ามาได้ทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน โดยเราทยอยโอนให้จนจะครบหมดแล้ว ที่มีคนบอกว่าเป็นเงินของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นเงินของคณะก้าวหน้านั้นไม่ใช่เลย เพราะจริงๆแล้วเป็นเงินของประชาชนที่ช่วยกันบริจาคเข้ามา จริงๆเราอยากช่วยให้ได้สัก หนึ่งพัน คนในฐานะประชาชนที่พอจะช่วยประชาชนด้วยกันได้ คนที่เขาสู้ไม่ไหวคนที่ท้อแท้ นางสาวพนิกากล่าว แกนนำคณะก้าวหน้ายังกล่าวอีกว่า การบริจาคทำผ่านบัญชีเดียวเท่านั้น คือบัญชีเลขที่ สี่ศูนย์เก้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าแปด ชื่อบัญชีนางสาวพนิกาวานิช ธนาคารไทยพาณิชย์ ใครอยากจะโอนเพื่อช่วยประชาชนยังสามารถโอนมาได้ตลอดเวลาส่วนการขอรับสิทธิ์เพื่อรับเงินนั้น เราขอใช้กติกาเดิม ใครมาก่อนได้ก่อน โดยจะเริ่มนับในไลฟ์เมื่อมีการบอกรหัส โดยช่อที่เป็นพิธีกรถึงจะสามารถส่งเข้ามาในกล่องข้อความทางนี้การรับสิทธิ์รับเงินนั้นทำธุรกรรมทางออนไลน์เท่านั้น ไม่มีการแจกตามสถานที่ต่างๆแต่อย่างใด ด้านเพจคณะก้าวหน้า ชี้แจงเรื่องสำคัญคืนนี้หนึ่ง ทางคณะก้าวหน้าขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ที่ร่วมกันบริจาคเงินในกิจกรรมคอนเสิร์ตระดมทุน เมเดย์ เมเดย์ เราช่วยกัน ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ด้วยยอดเงินรวมกว่า หนึ่งล้านบาท โดยที่เราจะดำเนินการบริจาคให้กับประชาชนที่ร่วมกิจกรรมนี้ให้ได้ครบตามยอดเงินบริจาคที่ได้รับมาทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ สอง กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นอีกครั้งในวันเสาร์ที่ สอง พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ขอให้ประชาชนทางบ้านติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก คณะก้าวหน้าเพื่อร่วมกิจกรรมคอนเสิร์ตระดมทุน เมเดย์ เมเดย์ อีกครั้ง สาม ช่องทางการระดมทุนบริจาคในกิจกรรมนี้ผ่านบัญชีเดียวเท่านั้นได้แก่ชื่อบัญชีนางสาวพนิกาวานิชเลขที่บัญชี สี่ศูนย์เก้า สี่ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าแปด ธนาคารไทยพาณิชย์ หากท่านใดพบเบาะแสของผู้ไม่ประสงค์ดีแอบอ้างว่าร่วมโครงการนี้ โดยให้โอนผ่านบัญชีอื่น ให้แจ้งมาได้ที่ช่องทางอินบ็อกซ์ของเรา โดยคณะก้าวหน้าจะขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลดังกล่าว สี่ การรับสิทธิ์รับเงิน สามพัน บาทในวันเสาร์ที่ สอง พฤษภาคมนี้ จะใช้กฎกติกาเดิมตามวันและเวลาของกิจกรรมที่กำหนดผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ คณะก้าวหน้า ทางนี้ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนให้งดการไปขอรับสิทธิ์ตามศูนย์ประสานงานต่างๆของคณะก้าวหน้า เพื่อหลีกเลี่ยง การเกิดการรวมตัวกันของคนจำนวนมากภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นี้